โอเคครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมา รีวิวกรองอากาศนะครับ เป็น กรองอากาศปลาวาฬนะครับ นี่นะครับ เป็นรุ่นปลาวาฬตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้ เดิมทีเนี่ย มันใส่กรองใหญ่มา แต่ว่าทีนี้เราได้ทำการ เปลี่ยนจากขนาด 2 นิ้วเป็นนิ้ว 6 นะครับ ก็คืออันนี้นะครับ อันนี้ step แค่ ลูก 54 ถึง 56 ใช้ step นี้ก็พอนะครับ หรือว่า 58 59 ก็ใช้ได้นะครับ step แค่นี้นะครับ ก็คันนี้เป็น step 54 มิลนะครับ แล้วก็ นอกนั้นก็ทั่วๆไปครับ พวกวาล์วเดิม มีสปริง มีแคมอะไรพวกนี้นะครับ ทั่วๆไปเลย ก็ เดี๋ยวเลื่อนเป็นขนาด 28 นะครับ น้ำมัน 95เดี๋ยว เรามาดูงานกัน อันนี้เป็นงานเสียบกับ เรือนเดิมได้เลยนะครับ ไม่ต้องแปลงอะไรเลย แล้วก็เอามาตรงนี้ได้ อันนี้ลูกค้าเคยใส่ใหญ่มา เคยเปิดตรงนี้มานะครับ ก็อันนี้เราทำการใส่ไป แล้วนะครับ อันนี้ เดี๋ยว มีอยู่2แบบนะครับ ให้ลูกค้า ยิงซิลิโคนหรือกาวร้อนก็ได้ครับ ไอ้กาวร้อนหมายความว่าอากาศที่เป็นปืนนะครับ นี่นะครับ อัดมันลงไปได้นะครับ แล้วก็ให้มันติดกับตรงนี้ได้ แต่ว่าถ้าลูกค้ายังไม่เคยเปิดไอ้ตรงนี้มา ก็ทำให้มันเป็นแบบพอดีได้นะครับ โอเค เดี๋ยวลองมา สตาร์ทให้ดูนะครับ off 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 สตาร์ทรถให้ดี เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทกัน นี่นะครับ ก็ เสียงมันก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรา เบิ้ลให้ดูนะครับ นี่นะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับกรองอากาศตัวนี้นะครับ สำหรับลูก คนที่ใส่แคมแต่งหรือว่าอยากเปลี่ยนกรองอากาศจากเดิมเป็นเลสเนี่ยก็ใช้ขนาดแค่นี้ก็พอนะครับ ไม่ต้องใช้ใหญ่เกิน ครับผม ก็ถ้าใหญ่เกินเนี่ย มันจะรอรอบนะครับ ก็ใส่ แค่ขนาดนี้ก็พอนี่นะครับ ก็ถ้าสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ นี่นะครับผม ก็ อย่างเดิม อย่างนี้เลยนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่า ติดตั้งแล้วติดอะไรเนี่ย ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้คำแนะนำนะครับ นี่นะครับสำหรับปลาวาฬตัวนี้นะครับ ยังไม่ใช่ตัว LED นะครับ เป็นตัวก่อน LED นะครับ โอเคครับ